สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเมทัลด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Dragon Raja ReRise นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการที่เราเนี่ยเริ่มเล่นใหม่นะ เราจะรอตัวในส่วนของ ตัวน้องน้ำแข็งเนี่ยนะครับที่เป็น ยู อาร์ เนี่ยหรือว่าจะเล่นในส่วนของตัวเอลินะครับ อืมคือเรื่องดองได้ดองไม่ได้เนี่ย ผมว่าน่าจะดองได้นะ เพื่อนๆก็ลองดองดูนะ ถ้าใครจะดองเนาะ <laughs> แต่ผมก็ไม่การันตีนะ แต่มันน่าจะได้แหละนะครับ ผมเชื่อว่ามันน่าจะได้นะ ส่วนตัวผมอะ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีเซิร์ฟเวอร์ที่จะเล่น เพราะว่าผมดูข้อมูลอยู่นะครับว่าเฮ้ยจะเล่นยังไงดี เพราะว่าถ้าอิงตามเซิร์ฟไต้หวันนะครับไอตัวนี้มันมาไว มันมาไวใช่ไหม น่ะมันมาวันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ แต่ว่าที่ไอเซิร์ฟที่ผมเคยบอกใช่ไหมเซิร์ฟแรกที่ผมเล่นอะ ที่ผมบอกว่ามันจะมา นู่นนู่นนี่นั่นอะไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน แต่ว่ามันต้องอิงจากเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะที่มันเปิดเนาะว่ามันเปิดมานานเท่าไหร่แล้ว ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ผมไปเล่นน่ะ คือมันเปิด วันที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว แต่อันเนี้ยคือเปิดวันที่สิบสี่เห็นเปล่าตู้มันก็มาสิบสี่ ฉะนั้นเนี่ยตู้อะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า มันไม่ได้เป็นตู้แบบประจำเซิร์ฟเวอร์เออมันจะเป็นแบบถังซานที่แบบว่ามีตู้ประจำเซิร์ฟเวอร์ก็คือตู้ของปีปิตงหกปีกเงี้ยมันจะไล่เรียงตามกันมา แต่บางตู้อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ อย่างเช่นอ่าเซิร์ฟไต้หวันเอาตัวของปีปิตงเข้ามาแล้วเอาหกปีกเข้ามาทีหลังเซิร์ฟไทยเวียดนามเอาตัวหกปีกเข้ามาเอาปีปิตงมาทีหลังประมาณเนี้ยนะครับอืม อะแล้วก็ตัวเนี้ยเนี่ยแน่นอนครับผมเป็นในส่วนของเอลินะตัวนี้จะเป็นตู้ประจำของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะจะมาวันที่สี่ของเซิร์ฟเวอร์นะครับบางคนถามเอ้าพี่เอลิมาตอนไหนอะโอ้โฮ <laughs> ผมก็เคยบอกไปแล้วนะมันมาวันที่สี่ของเซิร์ฟนะครับเออนะครับดูจากไหนก็คือดูจากกิจกรรมเบสบอลเป็นหลักนะครับ อันนี้คือกิจกรรมแรกที่มันจะเข้าเกมมานะครับ อันเนี้ยมันไม่แน่นะครับ มันไม่แน่ เราดูแค่ของเราเนาะยิงจากเซิร์ฟเวอร์เรากับเซิร์ฟเวอร์ของไต้หวันนะ แต่ว่าของจีนเนี่ยอย่าไปยุ่งครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันเลยครับ <laughs> มันดูยากมันเปิดมาจะปีนึงแล้วเนาะอืม เวลาเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ยเซิร์ฟจีนมันก็จะมีแบบของอำนวยความสะดวกให้เราเยอะกว่านะครับอืม เพราะฉะนั้นเราดูอิงจากไต้หวันเป็นหลักเนาะโอเคนะครับไต้หวันนะครับ อันนี้เปิดวันที่สิบสี่นะเซิร์ฟนี้เนาะแล้วก็นับไปสี่วันนะครับ ก็คือจะมีตู้นี้เข้ามา ส่วนตู้เนี้ยเราดูได้เลยครับว่ามันเป็นตัวตู้ที่เป็นตัวรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราเล่นช้าเล่นเร็วเนี่ยนะครับ มันก็คือมีผลต่อการที่เราจะเลือกสุ่มตัวด้วยนะนะครับ ใครที่แบบว่าเฮ้ยผมเสี่ยงพี่อะผมผมรอตัวนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ซื้อใบสุ่มพวกเนี้ยเก็บไว้นะครับ ไม่ต้องสุ่มตัวของเอลินะครับ หรือว่าเฮ้ย ผมอยากจะลองดูเอาสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า มันก็มันก็ได้นะแต่ผมมองว่าเราทำกิจกรรมไปก่อนดีกว่าเออนะครับ ให้เราทำกิจกรรมไปก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะเล่นให้มันครบให้เรียบร้อยนะครับ พอนั้นเนี่ยเราขาดเท่าไหร่เราค่อยค่อยมาสุ่มเอานะครับ ค่อยมาสุ่มว่าเฮ้ย เราขาดแลกเศษเท่านี้นะอ่าแลกเศษตรงไหนวะลืมเลย อ่ะนี่ครับเราขาดแต้มเท่าไหร่ถึงจะพอแลกเศษในส่วนของตัวของน้องเอลิอ่ะหรือว่าผมไม่สนใจพี่อ่ะผมจะเอาตัวอื่นผมจะเอาของอย่างอื่นที่มันคุ้มค่ากว่าก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะส่วนน้องเอลิเนี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปสอนไปเนาะก็มีการที่เราเนี่ยสามารถหาเศษตัวละครได้แบบฟรีๆนะ ทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงว่าเอลิกับตัวของน้องน้ำแข็งเนี่ยตัวไหนดีกว่ากันนะเดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะ มาดูในส่วนของ skill นะครับ skill ก็ไปอ่านดูได้นะผมไม่ได้อ่านให้ให้ดูนะโอเคแต่ดูเฉยๆนะ ก็เอลิเนี่ยตัวเอเดนาเนี่ยจะมีสาม skill นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยก็คือทำห้าดาวเนาะตรงนี้นะยังต่ำๆมันคือสามดาวนะครับสามดาวมันก็ได้เอฟเฟกต์เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาและเนี่ยบวก เอ ที เค นะสี่ดาวบวก เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ห้าดาวก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะโอเคประมาณนี้มันจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับถ้าเป็นตัว Limited อีกตัวหนึ่งนะก็สาม skill เหมือนกันนะครับถ้าเป็นตัว เอส อาร์ อ่าตัวพวกนี้ก็สาม skill นะครับ ก็มาดูตัวนี้นะครับตัวนี้มีห้า skill นะครับอ่า skill อันนี้เนาะอ่าเป็นไง แล้วก็มี skill นี้อีก skill นี้ skill นี้แล้วก็เป็น skill การทำดาวตรงนี้เห็นปะ อ่าก็คือหนึ่งดาวสามดาวแล้วก็มาห้าดาวนะครับมันก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะเพราะมันเป็นเป็น ยู อาร์ เนาะอ่า ยู อาร์ อ่า อ่าแล้วก็ดูนะครับอืมอันนี้คือพลังพื้นฐานหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ ปึ๊บ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องเน้นค่าพลังด้วยนะครับ อ่าพลังการต่อสู้นะครับพลังการต่อสู้เนี่ยมาดูกันที่เอลิก่อนแล้วกัน เอลิอ่ะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย นะครับ ตัวเนี้ย สองหมื่นแปดพัน <laughs> ต่างกันฟ้ากับเหวเพราะว่ามันเป็นตัว ยู อาร์ ไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันมาทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับมัน ไม่ว่าเราจะเล่นเซิร์ฟทีหลังหรือว่าเราเล่นก่อนเขาพอมันมาเนี่ย ทุกเซิร์ฟเวอร์มีหมดเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะมาเล่นหลังจากที่ตัวนี้มาแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้ใช้หนึ่งร้อยเศษนะครับในการที่เรา craft เป็นหนึ่งตัวเนาะ แล้วเวลาเราสุ่มเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ เอ่อเศษมาให้เราด้วยนะครับมีทั้งเศษตัวละครมีทั้งตัวละครนะครับแล้วก็มีทั้งแต้มที่เราจะเอาไปแลกในส่วนของตัวละครตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับการที่เรา มาสุ่มตู้นี้มากๆนะแต่ประเด็นก็คือมันดองได้หรือเปล่าอันเนี้ยคือ มีเพื่อนๆบอกว่ามันก็ดองได้นะแต่ว่า ก็น่าจะดองได้แหละเนาะผมว่า อืมส่วนตัวผมก็ใจผมว่าน่าจะดองได้ แต่ก็ไม่ไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็ได้เป็นเศษตรงนี้มา แล้วก็ถ้าดูจากเพื่อนนะครับดูจากเพื่อนเราจะสามารถอ่ะยังไม่ยังไม่ปลดล็อกนะครับมันน่าจะกวาดล้างหาเศษได้นะทีนี้มาดูการใช้งานดีกว่านะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เขาแบบว่าเฮ้ยเปิดมาแล้วมีตู้ ยู อาร์ นะครับเขาเลือกที่จะทำตัวเอลิหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวเรามาดูจากเอลิก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะดูจากตรงนี้นะอันนี้พลังแค่ประมาณ สองแสน เนาะผมขอกดดูก่อนพลัง สองแสน จริงป่ะเนี่ย น่าจะเกินนะอันนี้เวลเจ็ดสิบเนาะอืม อ่ะโอเคนะครับน่าจะเกินแหละ ถ้าแต่ว่ามันกดดูไม่ได้อะ อ่ะไม่เป็นไรนะ โอเค ถ้าเป็นจีนนะมันกดดูได้ไง อืม ก็จะมีตัวเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยเพิ่งสี่ดาวเองเห็นปะ ตัวนี้สามดาวนะครับ ตัวนี้คือแพงกว่านะ แพงกว่าเอลินะ อย่าลืมนะครับว่าแพงกว่าเอลิสองเท่านะครับ การที่เอลิทำสามดาวกับตัวนี้ทำสามดาว ตัวนี้ค่อนข้างแพงกว่า แต่ว่าผมมองว่าตู้นี้มันออกค่อนข้างที่จะดีเหมือนกัน เรทมันค่อนข้างที่จะดี เอลิสามดาวนะครับ อันนี้เซิร์ฟเปิดประมาณหกวันนะ แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเดียวกันกับผมหรือเปล่าคนเนี้ย อืม พวกเนี้ย อ่ะ ก็เป็นเอลิ เอลินะครับ สามดาว เอลิส่วนมากจะสามดาวนะครับ อืม มันขั้นต่ำอ่ะ เนี่ยคนนี้ทำเอลิหกดาว แต่ว่า เอ้ย ห้าดาว แต่ว่าไม่ได้สุ่มตัวน้องน้ำแข็ง อืม อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้ อัพ โอ้โห อันนี้คือเวลแปดสิบนะครับ อืม คนนี้คือทำดาวแดงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้เอลินะ รู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้เอลิเนาะ นี่ครับ ใช้น้องแว่นนะครับ แล้วก็เด็กน้อย เด็กน้อยต้องคู่กับตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ด้วย อืม คือเซิร์ฟนี้มันมีให้เราได้เลือกหลากหลายไง มันก็จะ meta มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นเซิร์ฟเวอร์ตอนไหนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้ามันมีตัว ยู อาร์ เข้ามาเนี่ย เราก็สามารถ เอ่อ ไปสุ่ม ยู อาร์ ได้เลย หรือว่าถ้ามันมีกิจกรรมเข้ามาเนี่ย เราก็สามารถเลือกทำตัวอื่นที่นอกเหนือจากเอลิได้เนาะ แต่เอลิก็คือตัวแบกต้นเกมเห็นปะ เนี่ย อ่ะ โอเค แล้วถ้าเราดูทีมน้องแว่นล่ะ อ่า ถ้าเราดูทีมน้องแว่นล่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทีมน้องแว่น อ่ะ น้องแว่นก็นี่เลยครับ เห็นปะ เออ ก็ไม่มีเอลินะครับ อ่า แล้วถ้าเราดูทีมตัวอื่นล่ะ อ่า เอาทีมที่เขานิยมกันหน่อยแล้วกันเนาะ ไอตัวที่ผมแบบแปลกๆที่ผมไม่เคยใช้ อ่ะ ซีซ่าตัวนี้ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ก็เป็นน้องน้ำแข็งนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีคนแบบได้ทำเลย <laughs> เออ คือไม่ไม่ค่อยมีคนได้ทำเลย ถ้าเขาทำเนี่ยเขาทำพวกน้องแว่นนะ น้องแว่นแล้วก็ไอเด็กเนาะ แล้วถ้าเป็นจีเมะล่ะ อ่ะ อันนี้ลองดูด้วยก่อน ไออาร์ มออาร์ อะไรสักอย่าง ก็ไม่มีเนาะ อ่ะ มาดูจีเมะต่อ จีเมะนี่ก็มีพอมีบ้างนะครับ สี่ดาว สามดาว เห็นปะ เออ แต่ว่าพลังแค่แค่แบบประมาณ สองแสน เนาะ ถ้าคนที่พลังเยอะๆเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะ ก็จะใช้ตัวนี้แหละ เออ นะครับ ถ้าใครที่จะอยากได้พลัง อยากได้พลังก็ต้องตัวนี้เลยครับ นะ อืม ไม่รู้น้องชื่ออะไรเหมือนกันนะครับ โอเค นะ ทีนี้เราก็ต้องตัดสินใจเอาเองนะว่าเราจะเลือกเล่นไหนเนาะ ซึ่งไทม์ไลน์ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ พวกกิจกรรมต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันตามแต่บางเซิร์ฟเวอร์เนาะ นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันไปนะว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็ไม่กล้าการันตีว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรหรือว่ามันจะมีตัว ยู อาร์ เข้ามาไวหรือเปล่านะครับเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเลือกปั้นสักตัวหนึ่งเนี่ย ถามว่า เออ เราปั้นตัวธรรมดาเล่นไปได้ไหม ก็ปั้นเล่นได้นะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเอลิก็ตามนะครับเนาะ อืม นะครับ ดองไว้นะครับ ถ้า ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันดองได้ก็ดองไว้นะ ส่วนตัวอื่นเนี่ย มันก็มีตาม patch แหละ ตามเนี้ย ตัวเนี้ยก็เก่งนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยมันจะมีกิจกรรมด้วยนะ อันเนี้ยมีกิจกรรมสุ่มตัวละครอ่ะ อ่า สุ่มตัวอย่างเงี้ยมันให้เราเลือกได้ด้วยนะอืม เราสามารถเปลี่ยนตัวได้อย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ไม่มีเอรินะเพราะว่าเอริเพิ่งเข้ามาเนาะเออเพิ่งมีตู้เรทอยู่นะครับ อ่ะอันนี้ก็ต้องลองดูนะอืมนะว่าจะเป็นยังไงเนาะซึ่ง เซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟซีอ่ะนะครับมันก็ ยังไม่มีไม่มีบอกนะว่าตัวไหนจะมาตัวไหนอะไรยังไงนะอันนี้แค่แค่ดูเป็นแนวทางนะย้ำว่าดูเป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็ถ้าใครเชื่อได้ก็เชื่อนะครับใครเชื่อไม่ได้ก็โอเคแหละเล่นตามสไตล์ของเพื่อนๆเลยนะแต่แนะนำว่าให้เราเก็บเพชรไว้ยังไงเราเก็บเพชรไว้เนี่ยก็ย่อมมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับเนาะอย่าเอาไปใช้เยอะอย่ารีบดันพลังนะครับเพราะว่าตัวละครก็สำคัญเหมือนกันนะครับการที่เราดันพลังไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้สุ่มตัวละครอย่างตัวเนี้ยนะครับมันทำให้เราเนี่ยพลังหายไปแบบฮวบเลยนะอืมเพราะมันเป็น ยู อาร์ เนาะแต่ถามว่าตัวพวกนี้ทำ ยู อาร์ ได้ไหมทำได้นะอืมทำได้ทุกตัวทำได้หมดเลยนะครับทำสูงสุดก็คือ เอ็ม อาร์ นะครับอืมก็ ก็ต้องไปเล่นเซิร์ฟจีนนะ เอ็ม อาร์ เนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ